ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Notmoderndog นะครับมื้อนี้ สิไปแล่นออกกำลังกายกันนะครับผม สวัสดีตอนแลงนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าร้านอายองนะครับ จะชวนเสี่ยอายองไปวิ่งด้วยครับผม เสี่ยอายองทักทายนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะขับรถออกไปแถวทุ่งนานะครับผมไปแล่นอยู่ทุ่งนาครับ อากาศจะดีครับผมพี่น้อง นะเดี๋ยวไปถึงที่ครับผมไปวิ่งกัน ครับตอนนี้ก็ใกล้จะมาถึงจุดวิ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ วัยรุ่นหลายครับผมวัยรุ่นหลาย นี่คือเป็นเส้นทางวิ่งนะครับ อันนี้คือเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นกำลังออกันอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ เริ่มสตาร์ทวิ่งแล้วนะครับ ภาพก็จะเป็นสั่นๆหน่อยนะครับผม ได้ขี่จักรยานมาเพื่อจะได้ภาพงามนะ ภาพมันยังบ่สั้น เสียอันยองของเรา ฟิตมากครับหลุดหน้าไป นำผมไปเกือบห้าสิบเมตรแล้ว ขนาดผมวิ่งประจำนะครับนี่ ฟิตจัดจริงๆครับ สงสัยปีนี้จะมีน้องครับผม ครับนี่เป็นสะพานนะครับ ที่เชื่อมต่อจากบ้านคำเตยไป บ้านพลแพงนะครับ บรรยากาศโอ้ยพระอาทิตย์กาชิตกพี่น้องพวกเราสุดยอดครับ คุณนะ นี่เป็นบรรยากาศสองข้างทางที่ผมมาวิ่งนะครับ เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะครับจาก
เล่นมา
สิบลุยกันต่อไหวไหมครับ
โอ้สี่กิโลดูแบบไม่ต้องพัก
สี่กิโล สุดยอดครับสุดยอด
สี่กิโลยังแจ๋วครับ สี่สิบยังแจ๋ว
โอ้ย รายการเลยเดี๋ยวเรามาวอร์ม เบรกกันจักหน่อยครับ ยืดเส้นยืดสายก่อน ยืดเส้นยืดสายก่อนบัวซัดแรกแล้วมันสิเหนื่อยครับ ออกกำลังกายยามแรงครับออกกำลังกายวันละนิดสุขภาพแข็งแรงครับ อากาศดีครับผมอากาศดี สุดยอดเลยครับ ไปวิ่งกันต่อครับ
ภาพแจ๋วเมื่อกี้นี่
ครับตอนนี้หลังจากที่เราวิ่งไปฮอดสองกิโลแล้วนะครับตอนนี้กำลังวิ่งกลับครับ อากาศกำลังดีครับเหงื่อกำลังออก เผาผลาญเหงื่อได้ดีเลยครับผม ตอนนี้ ประมาณห้าโมงสี่สิบ กว่าๆสองข้างทางเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาเพิ่งดำเสร็จ จะเป็นนาหว่านนะครับน้ำท่วมครับ ครับตอนนี้ ตอนนี้บรรยากาศ สุดยอดมากครับ กำลังมีสาวๆขี่ รถยนต์มา <laughs> หัวใส่ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ โอ้รถครับผม <laughs> เดี๋ยวรถชนครับเดี๋ยวรถชน บรรยากาศดีมากครับผม ถ้าผู้ใดมีโอกาสนะครับเพื่อนๆออกกำลังกายวันสักสามสิบนาที นะครับหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสุดยอดเลยครับ ไปวิ่งกันต่อเลยครับ